ก็เป็นอีกหนึ่งคนในวง ก็อต เซเว่น ที่มีความฮอตทะลุประหลอดกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับหนุ่มแจ็คสันหวังค่ะ ซึ่งในตอนนี้นะคะ เจ้าตัวก็อยู่ที่ประเทศจีนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทั้งยังทำงานเพลงนะคะ และก็ยังเป็นบอสใหญ่บริหารบริษัททีมหวัง ซึ่งเรียกได้ว่าวันๆไม่ว่างเลยทีเดียวค่ะล่าสุดนะคะในโลกโซเชียลก็ได้มีการแชร์ภาพของม้าโซเฟีย คุณแม่ของแจ็คสันหวังนะคะ โดยภาพดังกล่าวคุณม้าได้ปรากฏตัวที่คอนเสิร์ตของลูกชาย ซึ่งในมือนะคะก็ถือพัดหน้าแจ็คสันมาเชียร์ลูกชายด้วยค่ะ และต้องบอกเลยว่าสวยออร่าไม่ส่างสวยตลอดกาลจริงๆค่ะ
I, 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 La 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 la.